ทีนี้ก็มาถึงคุกคือ ทิฏฐิ ของตนเอง คำว่าทิฏฐิทิฏฐินี่ แปลยากอ่ะมันเป็นความรู้ความคิดความเชื่อความเห็นความเข้าใจ นั่นแหละคือทิฏฐิทิฏฐิความคิดเห็นของตนเอง มันไม่เป็นแต่เพียง opinion เล็กๆน้อยๆหรอกมันเป็นทั้งหมดเป็นวิวเป็นอะไรทั้งหมดนะเรียกกันว่าทิฏฐิ เรามันติดคุกทิฏฐิ ของเราเอง เราไม่เชื่อฟังใคร นอกจากทิฏฐิของเราเอง นี่ก็เป็นคุกที่น่ากลัวมาก เราก็หุนหันพลันแล่นไปตามทิฏฐิของเราเองเราก็พลาดไปจากสิ่งที่ควรจะได้ควรจะ ได้รับประโยชน์เพราะเรามีทิฏฐิของเราเอง เป็นคุกขังเราอยู่เก็บตัวเราไว้อยู่แต่ทางหนึ่งเลย ระวังทุกคุกคือทิฏฐิของตนเอง ที่นี่เราจะมาถึงไงคุกที่ประหลาดหรืออาจจะเป็นคุก สูงสุดคุกสูงสุด คุกนั่นคือสิ่งที่เรียกกันว่าความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ คำนี้แปลยากแหละแปลยากที่สุดนะ แต่ก็ก็แปลกันไปตามที่แปล ความบริสุทธิ์ บางทีแปล innocent ว่าความบริสุทธิ์อย่างนี้ก็แปลกดี เพียวเพียวมันก็ยังไม่รู้ว่าเพียวอย่างไรความบริสุทธิ์นี่ เป็นที่ยึดมั่นเป็นที่หมายมั่นเป็นที่บูชาเป็นที่สำหรับประกวด อวดกันนักหนาว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์ แต่แล้วถ้ามีอุปาทานแล้วมันก็เป็นบริสุทธิ์ด้วยอุปาทานทั้งนั้นบริสุทธิ์ด้วยอุปาทานทั้งนั้นไม่ได้บริสุทธิ์จริง สมมติยึดมั่นว่าบริสุทธิ์ จะต้องอาบน้ำต้องทำพิธีอาบน้ำต้องทำพิธี เสกเป่าต้องพิธีเจิมพิธีต่างๆนานาว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์โดยอุปาทานโดยอุปาทานอย่างนี้เป็นคุกเป็นคุก ขออย่าหลงไหล จนติดคุกที่เรียกกันว่าความบริสุทธิ์ มันเป็นสิ่งที่น่าสงสาร เมื่อยึดมั่นตัวตนมากมันก็มียึดมั่นในความบริสุทธิ์มาก และบางลัทธิศาสนาก็สอนไปบริสุทธิ์ถาวรเป็น perpetual อัตอาต soul perpetual soul อยู่อย่างนิรันดรเป็น eternal อะไรทำนองนี้มันมาแต่ความยึดมั่นความบริสุทธิ์ จนเป็นคุกนิรันดรเป็นคุกนิรันดรขึ้นมา นี่ขอบอกเป็นครั้งสุดท้ายเป็นเป็นคุกสุดท้าย หรือออกจากคุกว่าไอ้ที่บริสุทธิ์ที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดนั่น คือความว่างจากตัวตน void of soul void of self นั่นคือความบริสุทธิ์ void of self ไม่มีตัวตนว่างจากตัวตนว่างจากตัวตนนั่นคือความบริสุทธิ์ที่แท้จริง แต่ความบริสุทธิ์ที่เป็นนิรันดรและไม่เป็นคุก โดยประการใด เว้นไว้แต่จะเข้าใจผิดไปยึดถือให้เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาความบริสุทธิ์ก็กลายเป็นคุกขึ้นมาอีก นั่นว่างจากตัวตนเสียทีเดียวเลยนั่นอาจจะเป็นบริสุทธิ์แท้จริง ไม่เป็นคุก นี่คือความบริสุทธิ์ที่ไม่เป็นคุก เป็นอันว่า คุก ที่แท้จริง เป็นที่รวบรวมแห่งคุกทุกชนิดอย่างที่กล่าวมาแล้วนั่น ก็คือสิ่งที่เรียกว่า อัตตาในภาษาบาลี Self หรือ Soul อัตตา ในภาษาไทยเรียกว่าตัวเองตัวตนตัวเองนั่นแหละเป็นคุกตัวเองนั่นแหละเป็นคุก คุกทั้งหลายทั้งปวงมาสรุปรวมอยู่ที่คำว่าตัวเองตัวเอง ความยึดมั่นเป็นตัวตนแล้วก็เป็นของตนนั่นแหละคือคุกวิญญาณของคุกคุกทั้งหมดมารวมอยู่ที่คำว่าอัตตา จงถอนอัตตา ความโง่อัตตาออกจะได้คุกทั้งหลายก็จะไม่มี ถ้าท่านปฏิบัติอานาปานสติประสบความสำเร็จโดยแท้จริงนะโดยแท้จริงนะ ประสบความสำเร็จในอานาปานสติโดยแท้จริง ท่านจะทำลายคุก หมดเลยคือทำลายอัตตาและคุกทั้งหลายก็หมดและไม่สร้างคุกอะไรขึ้นมาอีก ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการทำลายคุกคืออัตตา ความมุ่งหมายของอานาปานสติ ก็จะเพื่อถอนเสียซึ่งอุปาทานว่าอัตตา ถอนอุปาทานว่าอัตตาจะได้ก็คือความดับทุกข์สิ้นเชิงความหลุดรอดความ จุดหมายสูงสุดของทุกทุกทุกศาสนาคือความหลุดรอดเป็นสิ่งที่ มีประโยชน์จนเหลือที่จะกล่าวขอท่านทั้งหลายพยายาม อาตมาก็ตั้งใจว่าจะช่วยเหลือทุกคนช่วยเหลืออย่างยิ่งช่วยเหลือที่สุดให้ทุกคน เข้าใจอานาปานสติ และปฏิบัติอานาสติได้สำเร็จ เพื่อว่าเราทุกคนจะได้หลุดจากคุก ของมนุษย์ โดยประการทั้งปวง ขอยุติการบรรยายในวันนี้